ว้าว คุณผู้ชม เจอแล้วค่ะ Niagara Falls ทางฝั่งของประเทศแคนาดานะคะ ในฤดู autumn นะคะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ฝั่งโน้นก็จะเป็นอเมริกาค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ คุณผู้ชมที่ Niagara Falls นะคะ สวัสดีค่ะ จาก Niagara Falls นะคะ มาดามติ้งเพิ่งตื่นนอนนะคะ คุณผู้ชมก็ ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วค่ะ ที่โรงแรม ก่อนกลับโตรอนโตก็จะไปเก็บภาพน้ำตก Niagara Falls อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟ้าฝนไม่เป็นใจค่ะคุณผู้ชม เช้านี้ฝนตกค่ะ มาดามติ้งจะกลับโตรอนโตวันนี้ค่ะ ไปเก็บภาพที่น้ำตกอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะกลับนะคะ ไปชมด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะถ้าชอบคลิปของมาดามติ้งนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป Entertainment Road นะคะ ที่ Niagara Falls ตอนเช้าค่ะ อากาศก็ไม่ค่อยดีค่ะวันนี้ ฝนตกนะคะ แต่มาดามติ้งจะกลับโตรอนโตวันนี้ก็ต้องออกมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งก่อนจะกลับนะคะ เป็นเช้าที่อากาศไม่ค่อยจะแจ่มใสเลยค่ะ มืดครึ้มนะคะวันนี้ ฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ มาดามติ้งจะพาคุณผู้ชมเดินไปที่น้ำตก Niagara Falls อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดินไปดูไปชมด้วยกันนะคะ Niagara Falls อยู่เบื้องหน้านู้นค่ะ ว้าว คุณผู้ชม เจอแล้วค่ะ น้ำตก Niagara Falls อยู่เบื้องหน้าของมาดามติ้งแล้วนะคะ ซูมให้ดูค่ะ ภาพไกลนะคะ จะซูมให้ดูก่อนค่ะ เห็นไหมคะ Niagara Falls ที่มาดามติ้งอยากจะเห็น วันนี้มาเจอแล้วนะคะ ว้าว บรรยากาศ ในฤดู ออทัมนะคะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ฝั่งโน้นก็จะเป็นอเมริกาค่ะ สะพานข้ามไปอเมริกานะคะ ด้านโน้น เราเข้าไปได้นะคะ แต่มาดามติ้งไม่เข้าไปค่ะ มาดามติ้งมาเที่ยวแค่ที่ Niagara Falls ก็พอนะคะ ภาพอาจจะสั่นไหวนะคะคุณผู้ชมมาดามติ้งเดิน ไปชมบรรยากาศที่น้ำตกด้วยกันนะคะ เจอกันที่น้ำตกนะคะ Niagara Falls ค่ะ เห็นหรือยังคะคุณผู้ชม Niagara Falls ค่ะ ฝั่งโน้นเป็นประเทศแคนเอ่อประเทศอเมริกา ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชม ฝนปอกแป๊กปอกแป๊กลงอีกแล้วค่ะ มาดามติ้งต้อง เก็บบรรยากาศแล้วนะคะ เดินมาชมมุมนี้อีก มุมหนึ่งนะคะ เบื้องล่างก็
Crossing the line
ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีค่ะ เป็นฤดูออทัมนะคะ
No stranger.
เรามาขึ้นเรือตรงจุดนี้นะคะ ที่เข้าไปชมสัมผัสใกล้ๆกับบริเวณน้ำตกนะคะ วันมาดามติ้งก็ไปนั่งเรือไปแล้วนะคะ เช้านี้พาคุณผู้ชมมาเก็บบรรยากาศยามเช้าๆ ตอนเก้าโมงเช้าที่โตรอนโตนะคะ
I let go of this pain,
ที่น้ำตก Niagara Falls ค่ะ เดินชมด้วยกันต่อนะคะ
There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know
มาดามติ้งจะมาเก็บภาพ
it's just so hard
น้ำตก Niagara Falls ให้หนำใจเลยนะคะคุณผู้ชม เช้านี้เก้าโมงเช้าก่อนกลับโตรอนโต มาดามติ้งพาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศ ของ Niagara Falls อีกครั้งหนึ่ง
rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid.
Niagara Falls ทางฝั่งของประเทศแคนาดานะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ ถ้าชอบคลิปของมาดามติ้งก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับมาดามติ้งได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ
But you
ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของมาดามติ้งค่ะ
To Bye. Goodbye.
ฝนก็ลงลงบ้าง ฝนก็ลงนิดหน่อยนะคะคุณผู้ชมยิบยับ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  ฝนลงค่ะคุณผู้ชมฝนกำลังลงอีก ด้านที่ไม่มีลมค่ะ ไม่ได้เอาร่มมา
My heart, my love, my life, the price is hard to find.